4 3 2
นะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะการเขาเรียกว่ากำลังถ่ายทำอยู่เลยนะคะกับวนิดาเรื่องนี้นะคะของทางช่อง3นั่นเองนะคะบทประพันธ์ของวรรณศิริดำเนินงานสร้างโดยบริษัทละครไทยค่ะนะเขาบอกว่ากำกับการแสดงโดยนะคะป้าแจ๋วของเรานั่นเองนะผู้กำกับโอ้โหมือทองเลยทีเดียวนะคะนำแสดงโดยพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะคะรับบทเป็น
เขาไม่ออกแล้วนะ
ประจักษ์นั่นเองค่ะมหาศักดิ์นายทหารม้า นะคะ
เอาจริงค่อยออกนะเปลืองน้ำ
นี่แล้วก็มีดาราเยอะแยะเลย นะคะพี่ตุ๊กดวงตานะคะพี่จอยชวนชื่น
4 3 2
นะคะนางเอกก็ พี่แอฟทักษะออนนั่นเองค่ะรับบทเป็นวนิดานั่นเองค่ะนะเพราะว่าเรื่องย่อนี้ ก็จะเป็นวนิดาวงศ์พิบูลหญิงสาวที่ถูกบิดาสั่งจับแต่งงานกับประจักษ์ก็คือ
เฮ้ย
จับแต่งงานกับพระเอกนั่นเองนะคะทหารมาที่ต้องมารับเคราะห์กรรมแทนน้องชายธุรกิจ
ไป อย่าออกไปแล้วไปดึงฉันด้วย
หนี้กู้เงินจากบิดาของวนิดา
นะ
นี่ค่ะจนเกือบถูกฟ้องล้มละลายชีวิตของหนุ่มสาวต้องตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกโดยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะฝ่ายชายที่มีคนรักแล้วก็มารดาที่คอยหวงแหนเขาถึงกับยังกับแบบว่าจงอางห่วงไข่เลยทีเดียว นะคะนะ หญิงสาวมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการพยายามหาข้อเท็จจริงเพื่อลบล้างมลทินย่าของเธอคือคุณหญิงมณฑาที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าคบชู้จนต้องระเหตุออกจากบ้าน มหาศักดิ์โดยมีประจักษ์คอยช่วยเหลือด้วยใจยุติธรรมเป็นที่ตั้งนะคะ
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นฉากเบื้องหลัง ส่วนหนึ่งของวนิดานั่นเอง
ไปออกไป
นะคะก็เป็นเรื่องย่อๆที่บุกกี้เอามาเล่าให้ฟังนะ
ดึงฉันออกไปด้วย โอ้ยเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ย
นี่ นักแสดงก็เยอะมากมายเลยวันนี้ไปเข้าฉากก็จะมีพี่จอย
เอาจะออกได้ไหมเนี่ย
แล้วก็พี่ตุ๊กดวงตานะคะ
นั่นทองโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็แค่ออกมาสิเจ้าค่ะ
นะก็ต้องรอติดตามได้เร็วๆนี้นะเดี๋ยวมา
โอ้ย
แน่นอนใครที่คิดถึงพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะคะ
โอ้ ย โอ้ย โอ้ยไหนโอ้ยพี่เจ้าค่ะปล่อยนี่แหละไว้ใต้นี้นะ ไป โอ้ย ไป
4 3 2
มาเลยพ่อใหญ่ จะให้แม่พูดหรือว่าพ่อใหญ่จะพูดเอง
มีอะไรกันเหรอคะ
พี่สมัยอยู่โรงพยาบาล เห็นคุณแม่บอกว่า เธอแอบใส่ยาถ่ายในอาหารพี่สมัยกิน
ฉันเนี่ยนะ คุณมีหลักฐานอะไร
ก็เพราะไม่มีอะสิถึงต้องค้น จ้ะ
งั้นก็เชิญคุณค้นตามสบายเลยค่ะ
ถม
เจ้าขา
ค้น
เจ้าค่ะ คุณนายเจ้าขา
อะไร
อันนี้ขวดอะไรเจ้าคะ
นี่ไงพ่อใหญ่หลักฐานเห็นไหม นี่พ่อใหญ่เห็นหรือยัง ว่าใหญ่คนนี้มันเป็นนางอสรพิษ
ใครกันแน่คะ ที่เป็นงูพิษ
ไม่ใช่ของฉัน
ฉันก็ยังไม่ได้พูดสักคำเลยว่ามันเป็นของคุณน่ะ แต่ก็แปลกนะคะถ้ามันไม่ใช่ของคุณ แล้วทำไมมันถึงเหมือนต่างหูที่คุณใส่อยู่เลย
ผมนึกไม่ถึงเลยว่า คุณแม่กับพี่สมัย ใช้วิธีสกปรกอย่างนี้
มา เดี๋ยวนะ
มาเลยพ่อใหญ่ จะให้แม่พูดหรือว่าพ่อใหญ่จะพูดเอง
มีอะไรกันเหรอคะ
พี่สมัยอยู่โรงพยาบาล เห็นคุณแม่บอกว่า เธอแอบใส่ยาถ่ายในอาหารที่พี่สมัยกิน
ฉันเนี่ยนะ คุณมีหลักฐานอะไร
ก็เพราะว่าไม่มีไงถึงต้องมาค้น
งั้นก็เชิญคุณค้นตามสบายเลยนะคะ
หนังถม
เจ้าค่ะ
Cut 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 edit edit edit.
อุ้ย นี่ไงพ่อใหญ่หลักฐาน เห็นไหมพ่อใหญ่เห็นหรือยัง ว่าใหญ่คนนี้มันเป็นงูพิษ
ใครกันแน่คะ ที่เป็นงูพิษ
ไม่ใช่ของฉัน
ฉันก็ยังไม่ได้บอกสักคำเลยว่ามันเป็นของคุณ แต่ก็น่าแปลกนะคะถ้ามันไม่ใช่ของคุณ แล้วทำไมมันถึงเหมือนต่างหูที่คุณใส่อยู่
ผมนึกไม่ถึงเลยว่าคุณแม่พิสมัยจะใช้วิธีสกปรกอย่างนี้
แกตบหน้าฉันทำไม
นี่ที่แกให้ท่าลูกชายฉัน นี่ที่แกตบลูกสะใภ้ฉัน
เดี๋ยวครับหยุดได้แล้วครับนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
Cut.
ให้ฉันเข้าไปนะคะ
ไม่อย่าดื้อ ตายแล้ว
เอ้าคุณแม่พิสมัย มาทำอะไรกันครับเนี่ย
แกตบหน้าฉันทำไม
นี่ที่แกด่าลูกชายฉันโอ๊ยไม่ใช่ แกนะแกให้ค่าลูกสะใภ้ฉัน
ลูกสะใภ้ฉัน
4 3 2
ไม่เอาลูกให้ดิฉันเข้าไปนะคะแม่
จะเข้าไปทำไม
คุณแม่พิสมัย มาทำอะไรกันครับเนี่ย
บางซื่อ แล้วคือ ที่คุยกับมันเพราะว่ากระดองมันใหญ่แค่นั้นแหละ
แกตบหน้าฉันทำไม
นี่ที่แกให้ค่าลูกชายฉัน อันนี้สำหรับที่แกตบลูกสะใภ้ฉัน
ได้แล้วครับนี่มันเรื่องอะไรกัน